อายการแผ่นดินนะครับอายการแผ่นดินก็คือพนักงานอายการนะครับหน้าที่ของอายการก็คือหน้าที่ช่วยเหลือคุ้มครองประชาชนนะครับซึ่งในการช่วยเหลือคุ้มครองประชาชนนะครับของสำนักงานอายการสูงสุดเนี่ยจัดตั้งหน่วยงานคือสำนักงานอายการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการรับผนะครับมีอยู่ทุกจังหวัดนะครับการช่วยเหลือประชาชนของอายการนะครับก็มีทั้งการให้คำปรึกษา การไกลเกลี่ยข้อวิาพาทษรวมถึงการจัดหาทนายความให้ในกรณีที่เข้าเงื่อนไขนะครับว่าจําเป็นยากจนนะครับซึ่งสิ่งที่ไอการทำนะครับทุกๆสำนักง,งานทั่วประเทศนะครับการให้คําปรึกษาต่างๆนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนสิ่งที่จะต้องเตรียมมานะครับในการมาพบก,กับทางพนักง,งานไอการ เตรียมแค่หัวใจเข้ามานะครับเตรียมมาเพื่อจะรับฟังว่าสิ่งที่ไอาการพูดนะครับคือของทางการจะพูดตรงนะครับพูดตรงนะครับไม่พูดเอาใจนะครับถ้าเกิดเราพูดตามภาษาชาวบ้านก็คือการพูดเอาจริงไม่เอาใจนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นประชาชนที่เข้ามาปรึกษาหาลือนะครับจะหลงทางนะครับไม่คุ้มค่า การพูดเอาใจต่างๆโดยหวังว่าจะให้ข้อพิาพาทไปสมโยชน์ของตนเองตามที่มาปรึกษานะครับคำปรึกษานั้นหาไม่ได้ที่สำนักงานในการนะครับสำนักงานในการทำก็คือให้คำปรึกษาตามข้อกฎหมายถูกต้องแต่อ่านไม่ถูกใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนจะต้องนำมาคือนำหัวใจของทุกคนมาว่าจะต้องยอมรับ ในข้อกฎหมายที่ทางอายการได้ให้คำปรึกษานะครับส่วนอื่นไม่ต้องเลยค่าธรรมเนียมต่างๆไม่ต้องนะครับส่วนข้อพิพาทต่างๆนะครับประชาชนทั่วไปนะครับถ้าเกิดเป็นตางสีสา,าอาจจะมีรู้เรื่องนะครับแต่คนที่มีความรู้ส่วนใหญ่จะมาหาอายการเพราะว่าการไกลรเกี่ยวข้อพิพาทของอายการไม่มีค่าใช้จ่ายเราทําตามความถูกต้องคุ้มครองสิทธิ์นะครับ แต่ในเรื่องของการคุร้มครงสิทธิ์คนที่เข้ามาหา mm. ก็ต้องรู้ด้วยว่าตัวเองมีหน้าที่อะไรไม่ใช่เรียกร้องแต่สิทธิหน้าที่ไม่ยอมรับทางอายการก็คงจะรับดําเนินการให้ไม่ได้เพราะอายการต้องคุ้มครองทั้งสองฝ่ายหน่วยงานของอายการนะครับก็จะเป็นที่พึ่งของประชาชนเพราะมันเป็นหน้าที่ของเรานะครับเราเลือกที่จะเดินทางนี้นะครับพวกเราเลือกที่เป็นอาการเลือกที่จะช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วดังนั้น ขอให้ชาวบ้านนะครับตาถีตาศานี่แหละครับเข้ามาหาพวกเราเราพร้อมช่วเหลือทุกที่ครับ